อร่อยค่ะ เยี่ยม แซ่บมาก สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำนะคะ เตี๋ยวคนชลนะคะ เป็นสูตรดูดีเนาะ อ่า แม่เอกสั่งมานะคะ เดี๋ยวลองไปทำกันเลย เราจะเตรียมเครื่องปรุงนะคะ เราใส่อะไรลงไปนะคะ ก็เตรียมเลยค่ะ แม่เอ๋มีแค่นี้ก็จะใส่แค่นี้ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่านะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ถ้าแลว่าน้อยเราก็จะใส่ไปอีกนิดนึงก่อน สำหรับในซองนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เครื่องปรุง มีน้ำเย็นตาโฟ พวกผงปรุงรสนะคะ พริกป่นกระเทียม แล้วก็มีเส้นแบบแห้งมาให้ค่ะ พอเริ่มจะเดือดนะคะ เราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ ที่เป็นซองๆ ที่ทำเป็นชุดๆแบบนี้ก็สะดวกดีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสนะคะ เย็นตาโฟใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ ผักบุ้งไม่มีก็จะใส่กะหล่ำปลีไปแทน ต่อไปนะคะ สุดท้ายเราก็ใส่เส้นลงไป ต้มนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เอาให้พอเส้นนิ่ม พอเส้นเริ่มนุ่มนิ่มดีแล้วนะคะ เราก็ปิดแก๊สได้เลย อืม น่ากินดีเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ว่ามันไม่เขียวนะ แม่เอกก็จะเติมต้นหอมไปอีกหน่อยนึงนะคะ ใส่พริกป่นนะคะตามชอบ ตามด้วยกระเทียม เป็นกระเทียมเจียว ใส่หมดเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งนะคะใส่ เกี๊ยวทอด เกี๊ยวกรอบไปอีกหน่อยนึง แค่นี้นะคะ ก็น่ารับประทานแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า หอมมาก อืม เปรี้ยวแซ่บกำลังพอดีเลยอะ รสชาติอร่อยเลยนะคะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ลองชิมเส้นดู เส้นเล็กต้องเหนียวนุ่มอะถึงจะอร่อย อืม เส้นก็อร่อยค่ะ เยี่ยม แซ่บมาก ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแม่เอ๋จะวางพิกัดนะคะ เอาไว้ให้นะคะ ใต้คลิปนะ รายละเอียดใต้คลิป แล้วก็ลองไปทำทานดูค่ะ อร่อยอยู่ที่บ้านนะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกเลย ยังไงแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับแม่เอ๋จากช่องชมพูคิทเช่น สวัสดีค่ะ